สุ่มตู้ไหนอะเพื่อน
อ่ะส่งตู้นี้ก่อนตู้ฟรีก่อนส่งตู้ฟรีไปก่อน เออฟรีห้าครั้งเผื่อได้เผื่อฟุกออกมาอีกตัวหนึ่งวันนี้ ดวงมาดวงมา
นี่ไงมาแล้วโห
โอเคฮาโตริ
<laughs>
ไม่รอให้ยิ้มหวานก่อนวะชน
เปิดเสียงให้หน่อยละกัน
รอดูยิ้มหวานก่อน ยิ้มมะเนี่ยเฮ้ย
นี่ไงล่ะ
สัตว์เอ้ยนึกว่าหันมายิ้มฮาเลยนะ
เอาไปหนึ่งตัว ตัวใหม่ด้วยเป็นไง
สวยอยู่สวยสวย ยิ้มมะเนี่ยยิ้มมะเนี่ยยิ้มหวานปะเนี่ย
เฮ้ยอืมว่ามา
อ๋อไม่ยิ้มไม่ยิ้ม ดึงเชิงเฮียเมื่อกี้ดึงเชิงมึงว่าตู้ไหนดีวะ
ตู้เลทไหม แล้วแต่
ตู้เลทเหรอ ตู้ตู้เลทก็มีโอกาสได้กาแฟนะเอาเอากาแฟหลายๆดาวอะไรเงี้ย
เอาแฟร์ห้าดาวไปเลยละกัน หรือว่าสลับเปิดอ่ะ
แล้วแต่มึงอะจัดเลย ตามตามใจใจสั่งมา ดูดิขาดตัวอะไร
เอาอัพเลเวลกาหารก่อน
เย้ใช่เหรอ
เป็นพีก เออ คุกกี้ ไปไปอยู่ตรงกลางน้ำพุ
เฮ้ย
เนี่ย
รวย
ต้องมาละชาเอม
ปรับเปิดแรกพ่อมดมาเลยเชื่อกู
โอ้โห
นี่ไง
ไม่น่าพูด ไอ้เหี้ย
มันสกิปไปเลยไอ้เฮียโคตร ไอชนกูว่าไหมกูว่าเกมบักู
ไม่น่าพ ดไม่น่าพูดเลย
กูว่าเกมบัก
ข้อมูลมาจริงๆครับนี่น้อง ท่าไม่ดีแล้ววะ เปิดแรกไม่สวยเลยอะ
เออกู เปิดแรกไม่สวยเลยอะไม่สวยจัด
ท่าไม่ดีแล้วอะ ท่าไม่ดีแล้วอะ
เอ่อ อืมเออ
พี่เผลอไปเลยละกันโอ้โหตัวเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
หอ ไม่เยอะปะเยอะไม่เยอะปะ
ไม่เยอะมีโอ้ยเจ๋งแล้วอะเจ๋งแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วหกพันแล้ววะ
เออเจ๋งอะ ไปเลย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 ไม่เป็นไรเปิดไปเลยเปิดตู้เลทละเออเปิดตู้เลทเปิดตู้เลท
ไหลแล้วนะ
เออไหลเลย
เออสามสองสองสามตัวสองสามตัว
เออ สามตัวสามตัวสามตัวเชื่อกูสามตรงนี้สาม
สามไปเลยละกันสามไปเลยละกัน
สามไปเลยละกัน
ขอร้องขอร้องขอร้อง
สามไปเลยละกัน
โอ้
เฮ้ย
โหมาตัวเดียวอะ ขอแบบชะเอมจบจบไป
ชะเอมทีเดียวอ่ะรู้เรื่อง
เออไหนชะเอมทีเดียว
ชะเอม ชะเอมชะเอมรู้เรื่องชะเอมรู้เรื่อง
ชะเอมมา คุกี้คุกี้คุกี้ค่ะ
คุกกี้ เฮ้ยเฮ้ยนิ้ว
โอ้สมุนไพรได้อยู่สมุนไพรสมุนไพรได้อยู่
เฮ้ยไอชนสุดยอดสุดยอดเออได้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 เปลี่ยนตู้เลยไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ขาดแค่ชะเอมเปลี่ยนตู้ดีกว่าวะ
เปลี่ยนตู้เลยไหมเปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้ไปเอาตู้ไปเอาตู้ล่าง
คือขาดชะเอม ขาดชะเอมขาดชะเอม
ไปให้ชะเอมไปให้ชะเอม
ขาดชะเอม
กลัวกลัว
ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ ลุ้นเกินสามเปิด ขอนักกวีออกมา โอ้เสียเอ้ย
โอ้ยมันมีโอกาสอย่างน้อยก็มีโอกาสได้
นี่ โอ้แรงแป๊ดเลยครับ
คิดไปเลย คิดไปเลย เออ
ขอร้อง
ต้องต่อแล้วไปเลยกดไปเลยกดไปเลย เฮ้ยหรือไปกดตู้เลทดีวะไอ้สัตว์ ไปเลยละกันโอ้ยสกิปไปเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยกล้าหาญออกบ่อยเกิน คลิป
มึงไปอัพกล้าหาเลยดิ
วิกฤตแล้วอะวิกฤตแล้ว
ไปเลยกดไปเลยกดไปเลยช่างแม่ง
วิกฤตแล้ว เอ้ยสองตัวมีลุ้นสองตัวมีลุ้นสองตัวมีลุ้น
โอ้ย
โอ้
โอ้ยไม่ออก
เกลือวะ กูเปิดให้เกลือจัด
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้อย่างน้อยก็ได้ไอ้ที่ตัวฮิวนะ
ได้ตัวเดียวปะ
เออ
โอ้แต่ตัวเดียวเองอ่ะไอ้ที่ไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยคุ้มเลย
แต่ว่าแต่ว่าชนเรามีครบหมดแล้วนะดูดิ
ใช่ใช่
เราขายแค่เจเอมาใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เราขายขายได้กี่บาทวะร้อยหนึ่ง